สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมสวนกัน เอ๊ะ นั่นอะไร ทำไมถึงต้องกางมุ้ง เชอรี่ค่ะ เชอรี่ใกล้จะแก่เต็มทนแล้วค่ะ ให้ลูกสีแดง เขาเพิ่งออกให้เราปีนี้ปีแรก สาเหตุที่เราต้องซื้อมุ้งมาคลุมให้ ก็เพราะว่านกเยอะมากค่ะ ตอนนี้นกแถวบ้านเราเยอะมาก หลายร้อยชนิดทีเดียว แล้วก็เชอรี่เป็นอาหารโปรดของพวกเขา ถ้าไม่คลุมเอาไว้ เขามาเก็บกินเรียบค่ะ ส่วนต้นพีชของเราสองต้น ติดลูกเพียงต้นเดียวและก็ทยอยกันร่วง เพราะแมลงก็เยอะมากในหน้าร้อนตอนนี้ จึงต้องเอาถุงมาคลุมไว้ หลังจากคลุมได้วันเดียวฝนก็ตก ป้าอ้อยก็เลยต้องไปซ่อมแซมอีก ใกล้จะแก่แล้วค่ะ ลูกใหญ่แล้วเห็นไหม อีกไม่นานก็จะได้กินลูกพีชจากต้นที่ปลูกเอง ปลูกแอปเปิลไว้สี่ต้นสี่พัน ติดลูกต้นนี้ต้นเดียว เดี๋ยวโตสักหน่อยก็จะมาทำการห่อให้ค่ะ ไม่งั้นพวกแมลงจะมาเจาะและลูกก็จะร่วงหล่นลงสู่ดิน อดกินกันเลย นี่เจ้าราสเบอร์รี่ค่ะ ราสเบอร์รี่ที่บ้านลูกไม่ใหญ่นัก แต่ออกกันดกมากค่ะ ปีนี้เราก็จะต้องเอามุ้งมาครอบ เพราะนี่เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่บรรดานกชอบมาเก็บกินค่ะ สวนผักสองแปลงเพาะเมล็ดไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นแตงโม แคนตาลูป บีนต่างๆ คิวคัมเบอร์ แตงกวา ต้นเทอร์นิป คือหัวไชเท้าไทย แตง เอ่อ ฟักทอง ซูกินี่ ถั่วเหลือง มะเขือเทศ เอ่อ แคบเบจ ออกกะหล่ำปี ข้าวโพด เอ่อ กระเจี๊ยบ แล้วรวมทั้งผักสลัดด้วย เลตตัส หรือกระ เอ่อ โทษค่ะ กะหล่ำปีนี่ซื้อมาค่ะ ไม่ได้เพาะเมล็ด มะเขือเทศเพาะเมล็ด ผักสองอย่างนี้โตก่อนใครๆเพื่อน ส่วนนอกนั้นกำลังตามมาต้นนี้ Black Eye Lady ดอกสีเหลืองดำกำลังจะบาน ส่วนนี้ Blackberry ค่ะ เมื่อฝนตกก็มีบรรดาเห็ดดอกเล็กๆ มาขึ้นกันในสนามหญ้าที่บ้านของเราอีกไม่กี่วันลิลลี่ก็จะบานสะพรั่งให้ได้เห็น ต้นไผ่ได้ฝนออกยอดออกหน่อ และโตวันโตคืนกุหลาบสามต้นข้างบ้านนี้ก็พากันออกดอกสีแดงสดใส งามไปทั่วส่วนต้นนี้เรียกฮันนี่ซัคเคอร์ เป็นต้นไม้ป่าค่ะ ไปขุดมาปลูกเอาไว้ เพราะดอกของเขาหอมเหมือนดอกมะลิ และเวลาที่ออกก็จะออกกันจำนวนมาก นี่ค่ะความสวยงาม ทั้งสวยทั้งหอมทีเดียว ผักชีงามได้ที่พากันออกดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะเก็บเมล็ดไว้อีก ตอนนี้สะสมเมล็ดไว้ได้เยอะมาก แต่ปลูกได้ไม่กี่ชั่วเวลาเขาก็จะไม่ขึ้นกันอีกต่อไป สวนดอกไม้หลายชนิดหลายพันธุ์ปลูกไว้ทางเข้าบ้าน ป้าอ้อยพยายามปลูกดอกไม้ปนๆกันไว้ในแปลง โดยการได้เมล็ดมาจากลูกค้า ไม่ได้ซื้อแม้แต่เมล็ดเดียว ยกเว้นดอกกุหลาบสีม่วง นี่ก็เป็นต้นหญ้าค่ะ ดอกมันสวยมาก ดอกขาวๆเรียกว่าดอกอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เวลาที่มันออกดอกแล้วมันงดงามมาก อีกไม่นานมันก็จะร่วงหล่น และก็จะกลับมาใหม่ กุหลาบกอนี้ตัดกิ่งมาจากบ้านลูกค้าแช่น้ำไว้ เขาก็พากันออกราก แล้วก็ได้นำเอามาปลูก ดอกเขาหอมชื่นใจ ออกดอกกันเป็นพวงๆเลยทีเดียว กุหลาบสีม่วงต้นเล็กๆนั่นแหละค่ะ ที่ซื้อมาปลูก เขาเพิ่งจะออกดอกเป็นปีแรก และนี่ก็ต้นหัวไชเท้าค่ะ ความสุขกับการได้เห็นสวนของเราเจริญงอกงาม อยากอวดให้เพื่อนๆได้ชม ขอบคุณเพื่อนๆเป็นอย่างยิ่งที่แวะมาชม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ